สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ มื้อนี้พิกัดอยู่ที่ บ้านบ้านหยังก็อาบ้านน้องสองแมวบ่
บ้านผาสุก
โอ้บ้านผาสุก
จ้า
ตำบล
ตำบลเตย
ตำบลเตย
อำเภอม่วงสามสิบ
อำเภอม่วงสามสิบ
อุบล
จังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมมายามพี่น้องครับผม บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับ นี่ก็เป็นบ้านอาของช่างโรจน์นี่เองครับผม โอ้เบิ่งอาเราปลูกมักผักหอม ป้าดโถ ปลูกหลายแท้ๆเนาะ
บอกก็ว่าปลูกไว้กินเองนี่แหละ
ปลูกไว้กินเอง
จ้า
ป้าดโถ บ่แม่นแหน่ปลูกไว้กินเอง
แม่น
<laughs> ปลูกหลายปานนี้ พุ่นน่ะมักพริกก็มี
พริกก็มี
มักมักพริกหยังนี่
อันนี้บักพริกขาว
มักพริกขาว
จ้ะนั่นถ้าถ้าว่าไทยฉีดยาเมื่อก่อนนี่สิได้เก็บไห้อยู่นั่นน่ะนี่
บ่
ว่าแต่ฉีดยา
โอ้ฮะก็ฉีดยา
จ้ะ
โอ้แปลงพุ่นเนาะป้าดโถ ป้าด อายุจักปีจักเดือนอานี่คือ ใหญ่คืองามแท้
จักเดือนละหลายเดือนแล้วเด้
หลายเดือนละบ่ ป้าด โอ
นั่นเขาเป็นหน่วยแล้ว
้ พุ่นน่ะ ผักสวนผักหอมเพิ่นครับป้าดโถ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  บ่ธรรมดาเด้อนี่
อันนี้ผักบัวแบงเพิ่น
อืม อันนี้ผักบัวแบง
จ้ะ อันนี้ผัก
อืม
ผักบัวแดงเฮา
อันนี้บัวหยังซะ
บัวบ้านเฮา
บัวบ้านเฮา โอ
เขาเอิ้นอิหยังเอิ้นหอ้มแดง
โอ้ อาปลูกสุปีบ่
ก็ ปลูกทุกปี
เออ
พอ พอได้กิน
พอได้กิน <laughs>
คันเวลา
เหลือเหลือกินยังแม่นขาย
คันเวลา คันเวลาเจ้าของบ่มีนั่นซื้อเขามันแพง
บ่โอ
แม่น้
อันนี้คืออาแท้ๆของช่างโรจน์เด้อพี่น้องเด้ออานี่ก็คือน้องพ่อครับน้องเฒ่าพ่อเพิ่นก็มาอยู่
นี่ช่างโรจน์บ่
ครับผม
บ่เคยรู้จัก
แม่นบ่
แม่นบ่เคยเห็น้
โอ บ่เคยเห็นอ้าวเดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้
ได้ยินแต่ชื่อ
เดี๋ยวมื้อแลงก็สิได้เบิ่งได้เห็นละบาดนี้ <laughs> โอ้ อามาอยู่พี่ตะดนเนาะ
อุ้ยสิบกว่าปีแล้วเด้ตั้งแต่หนี
ห่วย
ตั้งตั้งแต่หนีจากกรุงเทพมาน่ะ
แม่นบ่ สิบกว่าปีหนึ่งบ่ ห่วยคือไวแท้แม่นบ่
ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน่ะ
บ่
หัวแต่ขึ้นมาอยู่บ้านว่าง ห้าหก
บ่ปีห้าหก
ห้าหกห้าเจ็ด้
โอ ไปอยู่กรุงเทพหั่น
ไปเรียนงานอยู่พุ่น
อื ม อันนี้คุณอาน้องพ่อช่างโรจน์นี่ก็บ่ค่อยได้เห็นกันปานใดดอกครับโดนๆจังเห็นเทื่อหนึ่ง
อืม
เห็นอยู่ประมาณตอนผมยังน้อยๆอยู่ดอก ตอนนั้น ตอนนั้นมาสีขาวเนาะ อามาหยัง
สีขาวอยู่พุ่น
แม่นอยู่ยโส
อยู่นี่บ่ บ่บ่บ่ฮู้เลย
มาอยู่ยโสหั่นเห็นอาอยู่เทื่อหนึ่งนี่ละ ตอนนั้น ตอนนั้นเพิ่นยังหนุ่มๆอยู่เด้
<laughs>
<laughs> เพิ่นยังหนุ่มๆอยู่ตอนนั้น <laughs> โอ้เฒ่าแฮงเท่าใดอาปีนี้
ตอนนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว ตอนนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว หกหกหกเท่าไหร่ หกสิบหก
ป๊าดโธ่
เพราะว่าปี
หกสิบหกแล้ว
เพราะว่าปีนี้มันพศหกเจ็ดมันบ่
ครับ
เกิดปีศูนย์ห้า
อืม
เอ้ยบ่ผิดเกิดปีศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
จ้า
โอ้ ป๊าดโธ่
น้องยายแดง
เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นปลูกเด้อพี่น้องป๊าดโธ่
เอาให้บักหลายเลย
โอ้ยพอแล้วเอาหยังให้หลายแท้ อันไหนสิกินหมด
ไปข้ามสูง
เอาเอาไปปลูกติดบ่นี่
ถ้าจะไปปลูกเอารุ่นนี้
รุ่นไหน รุ่นนี้บ่โอ้
จ้า อัน
อืม
ผักบัวแบง
บ่อยากได้แต่ไปปลูกนี่แหล้วอ่า
อืม
เอาจักหน่อยบ่เอาหลาย
ฉันจะเอาไปปลูกเอาจังซี่จังนั้นไว้
อืม เอาจั่งซี้บ่ เออ
ขันจังซี่มันมันมันสิแก่แล้ว
อืมครับ โอ้ผักบัวแบงเนาะนี่เนาะ
จ้าอันนี้ผักบัวแบง
เอ
สมัยแต่กี้บ้านเขาเอิ้นอิหยังก็
อ
หอมเลย
หอมเลยนั่นโอ
อืมนี่ล่ะผักบัวเลย
้ ผักบัวเลยเนาะอืม
จ้า
อืมพอละฮะบ่ต้องเอาหลายดอก มันสิลุบทุนเจ้า
ว้ายมันสิลุกซื้อก็บ่ได้ซื้อพันธุ์ของเจ้าของ
<laughs> ว่า
แม่น
<laughs> โอ้พุ่นน่ะโอ้ปลูกหมักพริกปลูกผักบัวเนาะ
เฒ่าพ่อใหญ่นั่นเราซื้อมากิโลหนึ่งหัวมันน่ะเจ็ดสิบบาท
กิโลหนึ่งหั่น
จ้า
โอ
ก่อน้นี่ก็มาปลูกไว้
อืม
พอได้อัน พอพอพอได้แนวเจ้าของ
โอ้
ทาน
อืม
แล้วเรา
แสดงว่าหมักพริกนี่รุ่นต่อรุ่นเลยเนาะหมดรุ่นนั่นกับรุ่นนี้ใหญ่
เว้าง่ายๆบ่มีเงินซื้อไหนมันอันนี้เขาเขาบอกไปเอาเขาปาถิ่ม
เอา
จังว่ามันเป็นจั่งซี้
โอ้
ไหนมันก็เป็น
แสดงว่าทั้งทั้งพี่เนี่ยปลูกหลายเนาะอ่ะเนาะ
จ้าก็ ปลูกแบบนี้ซุปี
โอ้
คือ
ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นกับขี้งัวขี้ควายนี่ล่ะติ
ขี้งัวขี้ควายบ่ได้ต้องใส่ขี้ไก่อย่างเดียว
บ่ เอา
ถ้าขี้งัวขี้ควายเรามันสิกูด
เอา
มันสิหยิกสิงอใบมัน
เป็นซั่นบ่
แม่น
โอ
ถ้าจั่ง้ซี้ใส่ขี้งัวขี้ควายเราได้จั่งซี้
อันใหญ่นี่
อันอันอันผักบัวนี่
อือฮึ ผักบัวนี่
จ้า
โอ้แต่ว่าพริกเราต้องขี้ไก่อย่างเดียว
แม่น
โอ้ ป๊าดต้น ต้นพอกได้นี่เนาะ
บ่แหล้ว
โอ้ยบ่แม่นบ่
อันนี้ต้นกะยอม
ต้นกระยอม
แม่น
สองต้นนี่
อันนี้กกซาด
โอ้ นี่ต้นกระยอม
จ้า
โอ้เป็นจั่งซี้เนาะต้นกระยอมเนาะ
ถ้าถ้ามาเดือนที่แล้วนั่นสิเห็ ห็นดอกขาวๆ
ว่า
แบบซากุระญี่ปุ่น
โอ้อันนี้ต้นชาติ โอ้มันมีต้นไม้ธรรมชาติตัวนี่เนาะ
จ้า
นี่ทางหน้านี่ก็ต้นชาติได้เนาะนี่
จ้า
อืม โอ้คัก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  จักงัวจักโตควาควายนั่น
งัวมีของเจ้าของนั่น ของเจ้าของนั่นมีห้าตัวแม่ลูกเอ๊ะ
เออ
บ่แม่นติหนึ่งสอง สี่ตัวแม่ลูก
สี่ตัวแม่ลูก
จ้า
เอาคือว่าของเจ้าของของผู้อื่นก็มีบ่
อัน อันนี้ของเจ้าของโดยตรงอีก
ของเจ้าของโดยตรง
อีกสองตัวนั่นมันเป็นงัวหลวงเขาจับได้
เอา
ก็เป็นงัวเจ้าของที่เก่านั่นละแต่ว่าออกลูกแล้วพอลูกเต้านมก็คืนแม่เข้าไป
งัวหลวง โอ้ ตอนนี้คืนละบ่
บอกหัวตะออกลูกได้เดือนกว่าๆตัวผู้เบิด
เอา คือดีแท้ได้ตัวแม่หรือตัวผู้ โอ้ ได้การตัวนี้ อืมโอ้พอออกนมแล้วก็จังคืนหลวง
จ้า
โอ้ดีเนาะ
คืนหลวงเขา ไปจับฉลากกัน
เอานี่ต้นหยังนี่คือเห็นตัดนี่
กกดู
กกดู
จ้า
ตัดไปใช้บัดนี้
มันขายให้เขาเขามาซื้อ
บ่
วางทางมันแคบก็เลยตัดออก
ห่วย คือดีแท้ โอ้นี่ก็แม่นบัดนี้
อันนี้กกซาด
กกสาด
เขาขอซื้อเขาไปเฮ็ดลงรถเขาขายให้เขาไป
บ่ อืม <laughs> โอ้ <laughs>
ข้อยก็อยู่ผู้เดียวยายก็อยู่คนละเรือน อยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไหนอยู่มั้ย ดีแล้วล่ะ
เอาเมื่อเด้ออาเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีคร
จ้าจ้าไป จ้าดีจ้าดีจ้าไปไป
ับสวัสดีครับ
อยู่ดีมีแรงปลอดเดินทางปลอดภัย
เดินทางกันต่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช่างโรจน์กับทพกะกำลังเดินทางไป อ่าจาก อำเภอม่วงสามสิบมุ่งหน้าไปยังจังหวัดยโสธรครับ ไปเยี่ยมไปยามคุณอาทั้งหลายของทพอีกครับผม อ่าเส้นทางตอนนี้ก็ จากอำเภอม่วงสามสิบ ไปยังจังหวัดยโสธรก็ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลได้ครับ พูดอ่ะ เต็มรถเลยพี่น้องบาทเนี่ย เอาอัน เอาปลาแดกมาแลกเข่าครับพี่น้อง พูดน่ะ มาก็มาแลกน้ำพี่น้ำน้องเลยล่ะ อันนี้ก็คืออาเตีย
ผู้งามหลาย
น้องสาวหลาพ่อใหญ่น้องสาวหลาทพอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ อันนี้ก็ อันนี้ก็อาคือกันอาแดง
อืม
แล้วก็อาขาวใครเป็นพี่เป็นน้องก่อน
โอ้ยกับพวกเพิ่นล่ะเป็นพี่
บ่โอ้แม่นบ่
เฮ้ย
เอ๋อ แขวคือไปก่อนเพื่อนฉัน
เอาเบาหวานกินแก้ว
<laughs> สามสีพี่น้องเพิ่นครับโอ้ยพี่ละบ้านเพิ่นกา
วิดีโอคอลซะบ่
บ้านโคกยาว อ่าอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับคุณน่ะ เอาปลาแดกมาแลกข้าวนำเพิ่นเพิ่นก็ให้อย่างหลวงหลายเลย ข้าวเพิ่นบ่อึดเพิ่นว่า นี่ก็เป็นพ่อใหญ่เพ็ง
อืม
อันนี้ อันนี้เพิ่นเป็นอันแฟนของคุณอาจิตเนาะ เออเป็นเป็นน้องเขยทพ่อว่าเถาะตอนนี้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อบตเป็นอบต
ฮะ
การมาเป็นอบตแล้ว
อบต บ่โอ
ออก้จากผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตแล้ว
ปาดโถเป็นคุณพ่ออบตเด้อครับเด้อคุณน่ะอบตบุญเพ็งป้องศรีเนาะ เอ่อ
งาน
อบตตำบลโคงยาวเนาะ
งานตำบลไสมูล
โอ้ตำบลตำบลไซมูล
งาน
ปาดโถ โอ้
อาจจะเป็นนายก
สิเป็นนายกพร้อมปาดโถ
อืม
บ่ธรรมดาเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ไปหนาเรื่อยๆเนาะ
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านจักปีก่อ
โอ้สามสิบปีพุ่นเด้
ปาดโถ สามสิบปีพุ่นน่ะ
อืมครองตำแหน่งมาสามสิบปีพุ่น
อืมเป็นดนเป็นได้แท้
จากเขาก็มักแนวนั้นนี่
ว่าให้ผู้อื่นเป็นนำแน่
มักเขาว่าเขาบ่เป็นเขาเอาบ่ได้นี่ดิ
บ่
เขาแข่งบ่ได้นี่เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านหัน ผู้ใหญ่บ้านหัน
เขาไม่มีความดีเนาะ
โอ
อืม้ คนดีเขาก็สนับสนุนแหละ
บ่
คนของประชาชนตัวนี้
โอ้เป็นคนของประชาชนเนาะ
งานช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง
ปาโถ
ช่วยเหลือ
อืม
จากเบื่อยันลบเลย
สากกระเบือยันเรือรบ
อืม
โอ
ทุกอย่างเลย
้
ไปกินข้าวกับทิมค้ำเข่าแล่นไปหา
<laughs> เออ
อืม
อ
ประชาชืนเอิ้นเรียกร้องเวลาใดใดเวลานั้น
ม เออ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ปาโถ
อืม
ปานนั่นตัวนี้
วัดศาสตร์มันแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานเนาะ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงหลาน
หลานน้อย
อืม
โอ
เลี้ยงหลานน้อย้สองตัว
เป็นหลานน้อยสองคน
<laughs> เออ
<laughs>